กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าแห่งหนึ่ง ป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์มาก มีสัตว์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก มีหนู มีหมู สิงโต กระต่าย แล้วก็เต่านะคะ ในป่าแห่งนี้เนี่ย เจ้ากระต่ายวิ่งเร็วที่สุด แต่มีนิสัยหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ชอบเลยนั่นก็คือโอ้อวดนะคะ อยู่มาวันหนึ่งเจ้ากระต่ายกระโดดดึงดึงดึงมาหาเพื่อนๆหมูเชิดเลยลูก เจ้ากระต่ายกล่าวทักทายเพื่อนๆว่า สวัสดี เพื่อนๆตอบมาพร้อมกันเลยนะลูก สวัสดีจ้าพูดพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีจ้า เจ้ากระต่ายเนี่ยจู่ๆก็โม้ขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยนะวิ่งเร็วที่สุดในป่า พวกเจ้าอ่ะช้ากว่าฉันเป็นไหนๆส่วนเจ้าเต่า ก็ช้าต้วมเตี้ยมเดินช้ามากๆเจ้าเต่า
ปีนต้นไม้แล้ว
อ๋อปีนต้นไม้แล้วนะเพื่อน
ปีนต้นไม้
เพื่อนปีนต้นไม้แล้ว เพราะว่าเจ้ากระต่ายเนี่ยขี้โม้นะ
ปีนต้นไม้หมดแล้ว
ขี้โม้จนน่ารำคาญเลยแหละ เจ้ากระต่ายตัวเนี้ย เจ้าเต่าได้ยินแบบนั้นชอบไหมพอถูกหาว่าเต่าต้วมเตี้ยมชอบไหมคะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ เจ้าเต่าเลยบอกว่ากระต่ายเนี่ยนิสัยไม่ดีเลย เรามาวิ่งแข่งกันเถอะ เจ้ากระต่ายรับคำท้าไหมคะ
รับไหม
รับคำท้าไหมคะ รับค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งแข่งกัน แต่ในการแข่งขันครั้งนี้เราจะมีเจ้าเต่า เจ้ากระต่าย สิงโต และก็หมู เด็กๆพร้อมวิ่งแข่งไหมคะ พร้อมไหม พร้อม เด็กๆคะมาเข้าที่ตรงนี้เลย สิงโตตรงนี้เลยลูก
นู่นเต่า
สิงโตตรงนี้เลยหมู
ไหนหมูอยู่นู่
ตรงนี้เลยลูก ข้างๆเต่าเลยนะ
น
โอเคเด็กๆคะตั้งใจฟังคุณครูนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปถึงเส้นชัยนี้ ใครที่ไปถึงก่อนจะเป็นผู้ชนะและวิ่งเร็วที่สุดในป่า ส่วนคนที่ช้าก็จะต้องเป็นทาสของผู้ชนะ เดี๋ยวหมู เดี๋ยวหมูวิ่งช้าไม่ต้องวิ่งเร็วนะลูกนะ ให้กระต่ายวิ่งนำส่วนเต่าเดินไปเรื่อยๆโอเคไหมคะ
น้องกราฟิก
เอาล่ะ การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้น เจ้าหนูจะเป็นผู้ตัดสินนะ
วิ่งเร็วมากนะลูกแต่ว่าให้ชนะโอเคไหมคะให้เต่าชนะโอเคไหมคะ
นะเอาล่ะ เจ้าหนูเตรียมตัวนับถอยหลัง 3 2 1 สู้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 เจ้ากระต่าย
ไปเลย
เจ้ากระต่ายที่ชะล่าใจนะ ไม่ยอมออกวิ่งเพราะคิดว่าตัวเองจะต้องชนะ ในขณะที่สัตว์ตัวอื่นวิ่งแข่งกัน วิ่งแข่งเลยลูกวิ่งเลย สิงโตสู้สู้
กราฟิกมานี่เร็ว
เจ้ากระต่ายวิ่งไหมลูกวิ่งไหม
กราฟิกวิ่งมาหาพ่อเร็ว
ในที่สุดเต่าชนะเย้ ส่วนเจ้ากระต่ายที่ปล่อยให้เพื่อนๆวิ่งนำเพราะคิดว่าตัวเองจะชนะ สุดท้ายเป็นยังไงคะแพ้ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆรักเจ้ากระต่ายมากก็เลย ให้ทุกคนชนะเท่ากันเลยปรบมือค่ะ เก่งมากเลย